สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดิน ช่วงใกล้ค่ำนะครับ ที่ดินด้านหน้าเราเน่ะเนื้อที่สองไร่พอดีหรือว่าแปดร้อยตารางวานะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่นะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ราคาตารางวาละ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะหรือว่าไร่ละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับราคาทั้งแปลงอยู่ที่สามล้านสี่แสนบาทนะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ ส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับเข้ามาจากถนนฤชุพันธ์หรือว่าเส้นนบสามศูนย์ศูนย์สามประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือส่วนฝั่งด้านนี้มาจากถนนนบห้าศูนย์สามหกนะฮะเส้นเลียบคลองขุนศรีเข้ามาเจ็ดร้อยเมตรนะที่ดินจะอยู่ด้านขวามือนะครับจุดสังเกตตรงด้านหน้าที่ดินเนี่ยผมจะมีติดป้ายไวนิลไว้แล้วก็ ฟิวเจอร์บอร์ดไว้ตรงเสาไฟฟ้าด้วยนะครับสังเกตได้ไม่ยากนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้อย่างแรกด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะแนวถนนกว้างหกเมตรนะครับ มีระบบไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าที่แล้วนะครับ มีระบบ ท่อระบายน้ำนะครับ มีระบบน้ำประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วที่สำคัญนะครับการเดินทางเข้าออกค่อนข้างจะสะดวกเข้าเข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะ จากเส้นสี่เลนเส้นถนนฤชุพันธ์นะฮะ จากถนนฤชุพันธ์เข้ามาก็เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรอีกด้านหนึ่งก็เข้ามาเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรท่านเองเส้นเลียบคลองขุนศรีนะครับ ปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้บางส่วนแล้วถมไว้ก็น่าจะนานแล้วถมก่อนที่ถนนคอนกรีตจะทำนะ ซึ่งระดับก็อาจจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับจะต้องถมเพิ่มประมาณสักหนึ่งเมตรนะให้มันสูงกว่าถนนนะฮะรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้าง ห้าสิบแปดเมตรแนวลึกอยู่ที่ห้าสิบห้าเมตรภายในซอยก็เป็นชุมชนลักษณะโกดังเก็บสินค้าแล้วก็มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยนะเป็นระยะระยะสลับกับเป็นที่ดินว่างเปล่าด้วยนะครับ ขอบเขตที่ดินจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ มีเสาพยานชัดเจนนะที่ดินของเรามีการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้เลยว่าซื้อที่แปลงนี้ได้เนื้อที่ครบแน่นอนนะครับ ส่วนฝั่งด้านตรงข้ามของที่ดินก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับ ซึ่งเขาจะปลูกอ้อยไว้นะครับ ด้านหน้ามีป้ายชัดเจนนะเข้ามาสังเกตได้ไม่ยาก เป็นสองโฉนดติดกันนะนี่คือโฉนดแรก สำหรับสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้ก็จะมีวัดปลายคลองขุนศรีนะครับ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร อบต.ราษฎร์นิยม สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับไปปตท.ไทรใหญ่ ห้าจุดสาม กิโลเมตร ไปอบต.ไทรใหญ่ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร พิพิธภัณฑ์ไฮเนเก้นนะ ห้าจุดเก้า กิโลเมตร ส่วนท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตมาถึงที่ดินก็ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ขอบเขตด้านนี้ก็มาสิ้นสุดตรงเสาปูนต้นนี้เลยนะเป็นเสาพยานนะมีแนวขอบเขตชัดเจนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับซึ่งยังไม่ได้มีการใช้ทำประโยชน์ใดๆนะครับ ส่วนใกล้ๆกันก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะเป็นบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งนะ ตรงไปประมาณสักร้อยแปดสิบเมตรก็ไปทะลุเส้น ฤชุพันธุ์หรือว่าสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ แปลงนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับน่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินเพื่อสร้างโกดังโรงงานย่านนี้นะครับทำโรงงานประเภทรองอสองก็ได้นะครับ หรือ ท่านที่มองหาที่ดินย่านชานเมืองเพื่อทำเป็นลักษณะบ้านสวนนะครับ เพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์แปลงนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะครับเพราะว่าธรรมชาติโซนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ด้านหลังจะเป็นที่นานะครับเดี๋ยวพาเดินดูด้านหลัง ที่ดินของเราถมไว้ค่อนข้างจะนานนะภายภายในพื้นที่ก็จะมีพวกวัชพืชขึ้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าก็พอเดินได้นะครับพอเดินได้อยู่ ถมไว้นานนะมาถมเพิ่มประมาณสักห้าสิบเซนก็ ห้าสิบเซนก็เท่าถนนนะอาจจะถมเพิ่มสัก ตีสักเมตรหนึ่งนะฮะสูงกว่าถนนนะนี่คือโซนด้านหลังของที่ดินนะฮะ ก็ จะมาชนกับนาข้าวด้านหลังเป็นนาข้าวแปลงใหญ่นะส่วนที่ดินของเราโซนด้านหลังนี่จะมี เป็นร่องน้ำเล็กๆนะฮะ ไว้เก็บกักน้ำ ในพื้นที่นะครับฝั่งด้านโน้นก็มี โกดังโรงงานด้วยนะครับ บริบทโซนไทรใหญ่ ก็จะเป็นลักษณะ ที่นานะครับที่ดินว่างเปล่าแล้วก็สลับกับ ชุมชนคนอยู่อาศัยยังไม่หนาแน่นแล้วก็มีลักษณะโกดังโรงงานบ้างประปรายนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ท่านท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับ วันนี้ล่ำลาช่วงแสงโพล้เพล้ของพระอาทิตย์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ